เกาะกระแสเทคโนโลยีใหม่ๆ ก้าวให้ทันโลกดิจิทัล เรียนรู้ไปพร้อมกันในรายการก้าวทันไอที
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการก้าวทันไอทีเป็นประจำทุกวันศุกร์นะคะ หลังเคารพธงชาติกับดิฉันสุดารัตน์สร้างถิ่นค่ะ คุณผู้ฟังสามารถติดตามรายการได้จากหลากหลายช่องทางนะคะ ทั้งที่ FM 87.5 MHz และอีก 14 เครือข่ายทั่วประเทศของวิทยุรัฐสภา AM 1071 กิโลเฮิรตซ์รวมถึงทางเว็บไซต์ www.radioparliament.net นะคะ หรือว่าจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ TP Channel เพียงเท่านี้ก็จะไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของทั้งวิทยุและโทรทัศน์รัฐสภา สัปดาห์นี้สู่จะยกครึ่งชั่วโมงต่อจากนี้ไป ให้กับร่างพระราชบัญญัติที่เพิ่งผ่านการพิจารณาของสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ในวาระ 3 ไปเมื่อวันที่ 16 ธันวาคมนะคะ นั่นก็คือร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ซึ่งเป็นฉบับแก้ไขนะคะ เป็นฉบับปี 2559 สำหรับพรบนี้นะคะ ท่ามกลางเสียงที่มีทั้งฝ่ายที่เห็นด้วยและคัดค้าน โดยที่ผู้ที่คัดค้านส่วนใหญ่นะคะ ก็กลัวว่ากฎหมายฉบับนี้จะทำให้ ตนเองถูกคุกคามข้อมูลส่วนบุคคล หรือว่าทำให้คนใช้อินเทอร์เน็ต หรือว่าคนที่เล่นอินเทอร์เน็ตอย่างเราๆนะคะ อาจจะเล่น Facebook เป็นประจำ หรือว่าอาจจะเล่น LINE เป็นประจำ หรือเป็นบุคคลที่ชอบแสดงความคิดเห็นในเรื่องต่างๆเป็นประจำ อาจจะเสี่ยงต่อการทำผิดกฎหมายหรือว่าติดคุกได้ง่ายขึ้นนะคะ วันนี้สุมีรายงานพิเศษเกี่ยวกับสาระสำคัญของร่างพรบคอมพิวเตอร์ฉบับนี้นะคะ เรียกสั้นๆว่าพรบคอมพิวเตอร์ เป็นการสรุปสั้นๆนะคะ ลองไปรับฟังพร้อมๆกันค่ะ หลังสังคมมีกระแสคัดค้านและต่อต้านเกี่ยวกับการแก้ไขร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ฉบับที่พศของสภานิติบัญญัติแห่งชาติ สร้างความสับสนในหลากหลายประเด็นแก่ประชาชน ทั้งที่ความจริงแล้วร่างกฎหมายฉบับนี้ มีการแก้ไขปรับปรุงเพื่อให้มีเนื้อหาที่สอดคล้องและทันต่อยุคสมัยมากขึ้น โดยมีสาระสำคัญคือ การแก้ไขใจความสำคัญในมาตรา 14 วงเล็บ 1 และวงเล็บ 2 เกี่ยวกับการแสดงความคิดเห็นออนไลน์ ด้วยการเพิ่มฐานความผิดให้กว้างกว่าเดิม หากมีผู้โพสต์ข้อมูลอันเป็นเท็จ ซึ่งน่าจะเกิดความเสียหายต่อการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของประเทศ ความปลอดภัยสาธารณะ ความมั่นคงในทางเศรษฐกิจของประเทศ การบริการสาธารณะ หรือโครงสร้างพื้นฐานอันเป็นประโยชน์สาธารณะ หรือก่อให้เกิดความตื่นตระหนกแก่ประชาชน ให้มีโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท ส่วนมาตราที่เป็นกังวลอย่างมาตรา 14 วงเล็บ 1 ที่เคยถูกนำมาใช้ฟ้องต่อการแสดงความคิดเห็นของสื่อและภาคประชาชนอย่างกว้างขวาง ตามร่างฉบับใหม่ได้เพิ่มองค์ประกอบขึ้นมาว่า การกระทำที่เป็นความผิดต้องทำโดยทุจริตหรือหลอกลวง นอกจากนี้ยังเพิ่มมาตรา 16/2 ในกรณีที่พบข้อมูลที่เป็นความผิดศาลอาจสั่งให้ทำลายข้อมูลได้ด้วย ซึ่งผู้ใดที่รู้ว่ามีข้อมูลเหล่านั้นอยู่ในคอมพิวเตอร์ ต้องทำลาย ไม่เช่นนั้นจะต้องรับโทษครึ่งหนึ่งของคนโพสต์ พระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ฉบับปัจจุบัน ได้กำหนดความผิดของผู้ให้บริการที่จงใจสนับสนุนหรือยินยอม ให้มีข้อความผิดกฎหมายปรากฏอยู่ โดยร่างใหม่กำหนดให้เอาผิดผู้ให้บริการที่ให้ความร่วมมือยินยอมหรือรู้เห็นเป็นใจ ให้มีเนื้อหาออนไลน์ที่ผิดกฎหมาย ให้มีโทษเช่นเดียวกับผู้โพสต์ข้อความ แม้ว่าที่ผ่านมาการพิสูจน์ว่าผู้ให้บริการมีส่วน ให้ความร่วมมือยินยอมหรือรู้เห็นเป็นใจจะทำได้ยาก ซึ่งร่างแก้ไขฉบับนี้ได้กำหนดมาตรการการแจ้งเตือนและการระงับการแพร่หลาย เอาไว้ในร่างประกาศกฎกระทรวง เพื่อให้เป็นภาระหน้าที่ของผู้ให้บริการ ที่จะต้องจัดหามาตรการแจ้งเตือน เพื่อให้ผู้ใช้ทั่วไปสามารถแจ้งรายงานไปยังผู้ให้บริการ และผู้ให้บริการต้องระงับข้อมูลภายใน 3 วัน อย่างไรก็ตามสิ่งที่จะมีความสำคัญและเกิดผลกระทบต่อผู้ใช้อินเทอร์เน็ตมากที่สุด ในร่างกฎหมายฉบับนี้อยู่ในมาตรา 20 คือการกำหนดให้มีคณะกรรมการกลั่นกรองข้อมูลคอมพิวเตอร์ มาทำหน้าที่เกี่ยวกับการบล็อกเว็บไซต์ทำหน้าที่ยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อบล็อกเว็บ นอกจากนี้ร่างกฎหมายยังขยายขอบเขตของการบล็อกเว็บให้มากขึ้นจากเดิม จำกัดเฉพาะความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ โดยให้สามารถบล็อกเว็บที่อาจมีเนื้อหาขัดต่อเรื่องทรัพย์สินทางปัญญา หรือความผิดตามกฎหมายอื่นๆ รวมถึงบล็อกเนื้อหาที่มีลักษณะขัดต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดี แม้จะไม่ผิดกฎหมายใดๆเลยก็ได้ ทั้งนี้โดยภาพรวมแล้วการปรับแก้ร่างกฎหมายครั้งนี้มีความพยายามปรับให้ร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ สามารถครอบคลุมถึงกฎหมายอื่นๆ เช่นการกำหนดอำนาจของเจ้าหน้าที่ที่จะตรวจคอมพิวเตอร์หรือยึดอายัดคอมพิวเตอร์ โดยไม่ได้จำกัดความผิดเฉพาะตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เท่านั้น แต่รวมถึงความผิดอาญาตามกฎหมายอื่นด้วย นอกจากนี้ตามกฎหมายปัจจุบันผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตมีหน้าที่ต้องเก็บข้อมูลผู้ใช้งาน ข้อมูลการจราจรคอมพิวเตอร์ไว้ไม่เกิน 90 วัน หรือในกรณีจำเป็น เจ้าหน้าที่อาจสั่งให้เก็บไว้ได้ไม่เกิน 1 ปี แต่ตามร่างแก้ไขใหม่มาตรา 26 กำหนดว่าในกรณีจำเป็น อาจสั่งให้เก็บไว้ได้ไม่เกิน 2 ปี และมาตรา 18 ให้อำนาจเจ้าหน้าที่ สั่งให้เก็บข้อมูลที่เป็นหลักฐานในการกระทำความผิด ที่เจ้าหน้าที่ต้องการเอาไว้ก่อนได้ โดยไม่ได้กำหนดระยะเวลา ค่ะและนั่นก็คือสาระสำคัญของร่างพรบคอมพิวเตอร์ที่สุสรุปย่อๆมาให้ฟังกันนะคะถ้าดูจากเจตนารมณ์ของการแก้ไขกฎหมายฉบับนี้จริงๆแล้วการแก้ไขกฎหมายก็มาจากปัญหาที่หลายๆคนเห็นว่าพรบ ความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ปี 2550 ที่ใช้กันอยู่ปัจจุบันค่อนข้างที่จะมีความล้าสมัยและไม่ทันอาชญากรหรือผู้ร้ายทางอินเทอร์เน็ตที่ปัจจุบันเทคโนโลยีและการสื่อสารต่างๆมันไปอย่างรวดเร็วนะคะไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์การพนันต่างๆเว็บไซต์การขายยาปลอมหรือว่าจะเป็นพวกเว็บไซต์ที่ละเมิดกฎหมายต่างๆหรือเพจปลอมที่เอามาหลอกลวงชาวบ้านทางอินเทอร์เน็ต แต่เจ้าหน้าที่ไม่สามารถที่จะจัดการอะไรได้นะคะซึ่งทุกวันนี้เมื่อกฎหมายทำอะไรไม่ได้การกระทำความผิดในลักษณะที่สุกล่าวไปเมื่อข้างต้นนะคะนับวันก็จะยิ่งหนักข้อขึ้นเรื่อยๆ จะเห็นได้จากหลายๆครั้งนะคะที่เราเห็นการปลอมข่าวสมมุติว่าเราอาจจะเล่น Facebook อยู่เอาง่ายๆเลยถ้าเห็นชัดที่สุดก็ ตอนช่วงเมื่อปลายปี 2558 อันนี้สุย้อนไปนิดนึงนะคะในช่วงนั้นที่ข่าวการเข้าโรงพยาบาลเพื่อรักษาตัวด้วยโรคไข้เลือดออกของคุณปอทฤษฎีคือประชาชนเนี่ยเฝ้าติดตามข่าวกันมากเลยก็จะมีเพจบางเพจที่เขาจะปลอมข่าวขึ้นมาอยู่ตลอดเวลาว่า เสียชีวิตแล้วหรือว่าอะไรต่างๆมีการพาดหัวให้ประชาชนเนี่ยคลิกเข้าไปอ่านหรือว่าหลงเชื่อหรือว่าหลอกเพื่อให้เข้าไปดูจะเห็นได้ว่า สิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งที่สร้างความสับสนให้กับประชาชนผู้ใช้อินเทอร์เน็ต ไม่รู้ว่าวันนี้ข้อมูลที่อ่านไปหรือบริโภคไปมันจะเป็นข้อมูลที่ถูกหรือผิด หรือในบางครั้งการแสดงความคิดเห็นของคนเรา จะเป็นการแสดงความคิดเห็นที่ถูกต้องหรือเปล่านะคะแต่การบัญญัติกฎหมายเพื่อแก้ปัญหาก็ไม่ได้หมายความว่าจะปล่อยให้เจ้าหน้าที่รัฐใช้อำนาจ ได้อยู่ฝ่ายเดียวนะคะเพราะว่ากฎหมายเนี่ยจะต้องคุ้มครองสิทธิแล้วก็เสรีภาพของประชาชนด้วยนี่ก็เลยเป็นโจทย์สำคัญของการร่างกฎหมายฉบับนี้ที่ต้องทำให้เกิดสมดุลที่เหมาะสม เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าร่างพรบความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พ.ศ. 2559 ที่จะต้องประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษาเร็วๆนี้นะคะสำหรับร่างกฎหมายฉบับนี้หรืออาจสุจะเรียกง่ายๆว่าเป็นพรบคอมพิวเตอร์นะคะ จะมีเนื้อหาสาระที่สำคัญหรือว่าแตกต่างจากปี 2550 ยังไงบ้างเดี๋ยวจะมาแยกให้คุณผู้ฟังได้เข้าใจในทีละส่วนนะคะสำหรับสาระสำคัญของพรบคอมพิวเตอร์ฉบับนี้นะคะที่ เห็นเด่นชัดเลยก็คือจะมีเนื้อหาที่ระบุและกำหนดเกี่ยวกับความผิดฐานส่งสแปมหรือส่งข้อความรบกวนคนอื่นซึ่งจะปรากฏอยู่ในมาตราที่ 11 นะคะ ซึ่งในกฎหมายปี 50 จะมีความผิดส่งสแปมโดยปกปิดแหล่งที่มาโดยจะมีโทษปรับไม่เกิน 100,000 บาทแต่กฎหมายใหม่นี้นะคะได้แก้ว่าหากส่งสแปมโดยไม่เปิดช่องให้ผู้รับบอกเลิกหรือสามารถแจ้งปฏิเสธไม่รับได้โดยง่ายนะคะจะต้องมีโทษปรับไม่เกิน 200,000 บาทเพิ่มมาอีก1เท่าตัว คุณผู้ฟังอาจจะสงสัยนะคะว่าสแปมเนี่ยคืออะไรจริงๆแล้วสแปม ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆก็ ลักษณะเหมือนอีเมลขยะ คือ จะมีการส่งไปหาผู้รับโดยที่ผู้รับไม่ได้เป็นการร้องขอนะคะถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังท่านไหนที่มีอีเมลอยู่ลองเข้าไปเช็คดูได้ค่ะมันจะมีข้อความที่ส่งเข้ามาแบบ สุ่มมาบางอย่างเป็นข้อมูลที่เราอาจจะไม่ได้ต้องการรับ แต่ไม่ใช่ว่าใครที่ส่งมาจะผิดนะคะคือสมมุติเขาส่งฉบับแรกมาให้เรา ทางกฎหมายเนี่ยกำหนดไว้ว่าให้ผู้รับเนี่ยสามารถที่จะบอกยกเลิกได้ว่าเราไม่อยากรับหรือเราไม่ต้องการรับจดหมายประเภทนี้นะคะก็ เราสามารถบอกเลิกได้แต่ถ้าเกิดว่าบอกเลิกไปแล้วยังมีการส่งซ้ำมาอีกอันนี้จะมีความผิดแล้วเพิ่มโทษจาก 100,000 บาทเป็น 200,000 บาทนะคะ อย่างต่อไปก็คือความผิดต่อระบบความมั่นคงซึ่งจะปรากฏอยู่ในมาตรา 12 นะคะโดยกฎหมายปี 50 เนี่ยไม่ได้มีโทษของการเจาะเข้าระบบเกี่ยวกับความมั่นคงของประเทศ แต่กฎหมายใหม่เพิ่มเติมโทษการเจาะระบบที่เกี่ยวกับความมั่นคงของประเทศ นอกจากนี้การนำเข้าข้อมูลเท็จตามมาตรา 14 วงเล็บ 1 อันนี้ก็เป็นมาตราที่หลายๆคนมีความกังวลในมาตรานี้นะคะเพราะว่ากฎหมายปี 50 ได้บัญญัติไว้กว้างๆนะคะเป็นการเปิดช่องให้ตีความเอาว่าความผิดตามมาตรานี้เป็นการเอาผิดกับการหมิ่นประมาททางออนไลน์ได้แต่กฎหมายปี 59 บัญญัติแก้มุ่งให้ความผิดตามมาตรานี้หมายถึงการกระทำต่อทรัพย์สินชัดเจนขึ้นคือผู้กระทำเนี่ยจะต้อง มีเจตนาทุจริตหรือโดยหลอกลวง บิดเบือน หรือปลอมข้อมูลที่น่าจะเกิดความเสียหายต่อประชาชน และตัดความผิดหมิ่นประมาททางอาญาออกไปโดยระบุว่า อันมิใช่การกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาทตามประมวลกฎหมายอาญา สำหรับผู้ที่ชอบนำเข้าข้อมูลเท็จที่อาจจะกระทบต่อความมั่นคงนะคะจะอยู่ในมาตรา 14 วงเล็บ 2 โดยกฎหมายปี 50 เอาผิดการนำเข้าข้อมูลเท็จที่น่าจะเสียหายต่อความมั่นคงของประเทศหรือว่าก่อให้เกิดความตื่นตระหนกแก่ประชาชนกฎหมายใหม่ปี 59 ได้บัญญัติเพิ่มเอาผิดกับการนำข้อมูลที่น่าจะ เสียหายต่อความมั่นคงของประเทศหรือเสียหายต่อความปลอดภัยสาธารณะ เสียหายต่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจเสียหายต่อการบริการสาธารณะหรือว่าก่อให้เกิดความตื่นตระหนกแก่ประชาชน ยกตัวอย่าง นักเลงคีย์บอร์ดหรือใครก็ไม่รู้แหละ อาจจะมีการนำเสนอหรือพิมพ์ข้อความในลักษณะทำนองที่ทำให้ประชาชนตกใจเช่น มีการวางระเบิด ในที่ใดที่หนึ่งที่เป็นย่านการค้าหรือแหล่งท่องเที่ยวอาจจะเป็นการเตือนหรือล้อเล่นหรืออะไรอันนี้มีความผิดแล้วนะคะ จริงๆในกฎหมายปี 50 การที่ใช้ข้อความเท็จ สร้างความตื่นตระหนกให้กับประชาชนหรือว่ามีความเสียหายเกิดขึ้นก็มีความผิดเหมือนกันนะคะแต่ว่าในกฎหมายปี 59 เนี่ยอาจจะทำให้ความผิดเหล่านั้น ชัดเจนมากขึ้น หรือว่ามีบทลงโทษที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะนอกจากนี้ผู้ให้บริการที่ไม่ลบเนื้อหาที่ผิดกฎหมายตามมาตรา 15 นะคะ ก็มีความผิดเช่นเดียวกันโดยกฎหมายปี 50 ฉบับเก่านะคะได้บัญญัติผู้ให้บริการจะต้องรับผิดต่อเมื่อจงใจสนับสนุนหรือยินยอมให้มีการส่งข้อมูลนั้นแต่กฎหมายฉบับใหม่นี้นะคะได้แก้เป็นว่าจะต้องรับผิดต่อเมื่อให้ความร่วมมือยินยอมหรือ รู้เห็นเป็นใจต่อการกระทำผิดโดยมีข้อยกเว้นว่าถ้าเกิดว่าทางเจ้าหน้าที่ได้แจ้งเตือนแล้วแล้วก็มีการลบข้อความออกไปก็ไม่ต้องรับโทษ ซึ่งในข้อนี้จะต้องมีการออกประกาศรายละเอียดทางปฏิบัติต่อไปนะคะว่าเจ้าหน้าที่จะเตือนยังไงหรือว่าจะต้องลบออกภายในเมื่อไหร่ ส่วน การเผยแพร่ภาพตัดต่อนะคะอันนี้หลายๆคนอาจจะชอบทำ แล้วที่ผ่านมา ทำได้ไม่ผิดหรือว่าเอาผิดไม่ได้พรบคอมฉบับนี้นะคะสำหรับผู้ที่ชอบเผยแพร่ภาพตัดต่อ อาจจะตัดต่อแล้วทำให้เกิดความเสียหายกับบุคคลนั้นนะคะกฎหมายปี 50 เนี่ยจะเอาผิดเฉพาะภาพคนที่ยังมีชีวิตอยู่แต่กฎหมายใหม่ปี 59 นะคะ ได้กำหนดว่าการตัดต่อและแพร่ภาพคนตายที่อาจทำให้บิดามารดาคู่สมรสบุตรผู้ตายเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นเกลียดชังก็มีความผิดได้ด้วย เอาง่ายๆก็คือกฎหมายฉบับเก่าจะมีความผิดก็ต่อเมื่อเอาภาพคนเป็นเนี่ยไปตัดต่อถึงจะมีความผิดแต่กฎหมายใหม่เนี่ยต่อให้เอาภาพบุคคลซึ่งอาจจะเสียชีวิตไปแล้วไปตัดต่อ ก็มีความผิดด้วยนะคะคือคนเป็นก็ผิดคน ตายก็ผิดเหมือนกันคนที่เอาทั้งคนที่มีชีวิตอยู่และเสียชีวิตแล้วก็คือมีความผิดเหมือนกันนะคะสำหรับผู้ที่ไปตัดต่อภาพ ส่วนการทำลายภาพตัดต่อตามมาตรา 16/1 นะคะกฎหมายปี 50 ไม่ได้บัญญัติเอาไว้แต่กฎหมายปี 59 เนี่ยได้บัญญัติให้ศาลสามารถสั่งให้ทำลายภาพตัดต่อหรือข้อมูลเท็จ หรือให้โฆษณาแก้ข้อมูลเท็จนั้นได้นอกจากนี้นะคะเนื้อหาที่จะถูกบล็อกหรือระงับการเผยแพร่ตามมาตรา 20 ในกฎหมายฉบับเก่านะคะก็คือระบุไว้ว่าจะต้องเป็นกรณีที่เป็นความผิดต่อความมั่นคงของประเทศเป็นความผิดต่อการก่อการร้ายขัดต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีอันนี้ถึงจะถูกบล็อกแต่ในปี 59 เนี่ยจะบล็อกหรือให้ลบข้อมูลได้ในกรณีที่ 1 เป็นข้อมูลที่ผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ฉบับนี้นะคะ หรือเป็นความผิดต่อความมั่นคงของประเทศเป็นความผิดต่อการก่อการร้ายเป็นความผิดต่อกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาหรือกฎหมายอื่นที่ขัดต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีและเจ้าหน้าที่ตามกฎหมายนั้นได้ร้องขอให้ทำการบล็อก หรือข้อมูลที่ไม่เป็นความผิดตามกฎหมายแต่ขัดต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีและรัฐมนตรีโดยความเห็นชอบของคณะกรรมการกลั่นกรองข้อมูลคอมพิวเตอร์ให้ยื่นต่อศาลเพื่อมีคำสั่งระงับได้ และในส่วนของคณะกรรมการตามกฎหมายนี้นะคะตามมาตรา 20/1 เนี่ยกฎหมายปี 50 ไม่มีคณะกรรมการค่ะแต่กฎหมายฉบับใหม่จะมีคณะกรรมการอยู่ในกฎหมายชุดนี้ถึง2ชุดนะคะนั่นก็คือคณะกรรมการเปรียบเทียบปรับสำหรับความผิดที่มีแต่โทษปรับหรือโทษจำคุกไม่เกิน2ปีคณะกรรมการกลั่นกรองข้อมูลคอมพิวเตอร์ ซึ่งจะเป็นผู้พิจารณาข้อมูลที่ไม่ผิดกฎหมายแต่ขัดต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีซึ่ง ได้กำหนดให้มีถึง9คนนะคะ3คนจะเป็นตัวแทนจากภาคเอกชนอีก6คนก็จะเป็นตัวแทนจากภาครัฐนะคะ ทั้งหมดที่สู่ได้กล่าวมาก็เป็นเนื้อหาสาระสำคัญของร่างพรบคอมพิวเตอร์ฉบับนี้นะคะซึ่งเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาทางประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติก็ได้ออกมายืนยันอีกหนึ่งเสียงค่ะว่าร่างพรบคอมพิวเตอร์ฉบับนี้เป็นร่างพรบ ที่ไม่ได้นำไปสู่ Single Gateway นะคะโดยยืนยันว่ากฎหมายฉบับนี้นะคะดีกว่าของปี 50 แน่นอนค่ะซึ่งศาสตราจารย์พิเศษพรเพชรวิชิตชลชัยประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะคะได้ออกมากล่าวถึงร่างพรบคอมพิวเตอร์นะคะว่าการโจมตีและแฮ็กข้อมูลเว็บไซต์คอมพิวเตอร์ของหน่วยงานรัฐนะคะเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความจำเป็นที่ต้องมีการปรับปรุงกฎหมายการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เพื่อควบคุมไม่ให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวซึ่งทางท่านประธานสนช.ได้กล่าวว่ากฎหมายเดิมของปี 50 เนี่ยได้ให้อำนาจเจ้าหน้าที่รัฐไว้มาก โดยสนช.เห็นว่าเมื่อมีการให้อำนาจรัฐควบคุมการกระทำความผิดก็จำเป็นต้องมีการควบคุมการใช้อำนาจของเจ้าหน้าที่รัฐเพื่อไม่ให้ละเมิดสิทธิของประชาชนเช่นกันนะคะ ซึ่งทางท่านประธานก็ยืนยันว่ากฎหมายฉบับนี้ไม่มีทางนำไปสู่ระบบ Single Gateway แน่นอนวันนี้สุมีเสียงบางช่วงบางตอนของท่านประธานพรเพชรมาให้ฟังกันค่ะ
กฎหมายของเราเนี่ยทัดเทียม เมื่อเราเคารพอำนาจศาลแล้วเราทัดเทียม และเรายังสร้างกระบวนการในกฎหมายนี้ขึ้นมา จากร่างเดิมนะฮะ พัฒนาขึ้นมาเขียนขึ้นมาอีก เป็นมาตราใหม่ขึ้นมา ให้มีคณะกรรมการกลั่นกรอง นี่คือ สิ่งที่สนช.ได้ทำในกระบวนการนี้ ไม่ได้ละเลยความเห็นของท่านเลย และจนบัดนี้ก็ยังเห็นด้วยว่าท่านพยายามต่อท่านอย่าพูด ธรรมดาว่า ลิดรอนสิทธิเสรีภาพ Single Gateway เลยนะมาพูดกันตรงประเด็นดีกว่าตรงไหนที่มัน เป็นจุดอ่อนแล้วก็เรามาช่วยกันแก้ไขกฎหมาย เพิ่มเติมกฎหมายนี้ได้ต่อไป ภาคประชาชนก็ทำได้ ไม่ใช่บอกว่าไม่ดี ไม่ดีแล้วถ้าไม่รับกฎหมายนี้ ไปใช้ปีไหน ปี 50 ปี 50 นี่ก็ โดนวิพากษ์วิจารณ์ยับไปแล้ว นะครับ งั้นทำกฎหมายทั้งทีต้องทำให้ดีขึ้นสนช.ต้องทำให้ดีขึ้น
และนั่นก็เป็นคำยืนยันจากทางประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะคะว่าร่างพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยไม่นำไปสู่ Single Gateway แน่นอน Single Gateway หลายๆคนฟังอาจจะยังสงสัยนะคะว่าคืออะไร Gateway เนี่ยเป็นเหมือนประตูเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะคะระหว่างเครือข่ายหนึ่งไปยังอีกเครือข่ายหนึ่งไปจนถึงโครงข่ายทั่วโลกซึ่งปัจจุบันในไทยมี Gateway มากกว่า 10 แห่งสำหรับ Single Gateway เนี่ยก็คือการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่านประตูบานเดียวซึ่งข้อมูลทั้งหมดจะต้องไหลผ่านช่องทางนี้นะคะประเทศที่ใช้ Single Gateway แล้วก็จะมีอย่างประเทศจีนเกาหลีเหนือ หรือว่าประเทศในแถบตะวันออกกลางหรือเพื่อนบ้านอย่างประเทศลาวก็ใช้ระบบ Single Gateway นะคะคือมันจะมีการตรวจสอบและคัดกรองนะคะ ข้อดีของ Single Gateway เนี่ยก็คือรัฐบาลสามารถคัดกรองแล้วก็ควบคุมการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตของคนในประเทศได้ทำให้ยากต่อการก่อการร้ายรวมถึงป้องกันการเข้าเว็บไซต์ผิดกฎหมายเช่นเว็บไซต์ลามกอนาจารเว็บไซต์พนัน แต่ข้อเสียก็มีนะคะคือ เสียสิทธิเสรีภาพด้านข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้อาจทำให้อินเทอร์เน็ตช้าลงหรือว่าในกรณีที่ gateway ล่มนะคะอินเทอร์เน็ตก็อาจจะล่มทั้งประเทศรวมถึงถูกจำกัดการเข้าถึงข้อมูลต่างประเทศ มีค่าใช้จ่ายสูงแล้วก็อาจจะทำให้ต่างชาติลังเลที่จะเข้ามาลงทุนในประเทศไทยนะคะทำให้ยากที่จะเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจดิจิทัลของอาเซียนนะคะอันนี้คือ Single Gateway ก็มีทั้งฝ่ายที่คัดค้านแล้วก็สนับสนุนเหมือนกันนะคะสำหรับระบบ Single Gateway นี้อันนี้ก็เป็นข่าวสารเรื่องราวด้าน IT ที่สุนำมาฝากกันนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะคุณผู้ฟังท่านใดที่อาจจะเป็นนักแชทนักแสดงความคิดเห็น อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงแต่ทางผู้ที่พิจารณากฎหมายฉบับนี้นะคะยืนยันว่ายังสามารถวิพากษ์วิจารณ์การให้บริการของทางภาครัฐได้เหมือนเดิมนะคะแต่ก็ต้องตั้งอยู่ในข้อเท็จจริงแล้วก็ไม่ได้สร้างความเสื่อมเสียนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารด้านไอทีที่สู่นำมาฝากกันค่ะหมดเวลาแล้วนะคะสำหรับก้าวทันไอทีในวันศุกร์นี้นับไปอีก7วันค่ะศุกร์หน้ามาเจอกันใหม่ที่ FM 87.5 MHz และอีก14เครือข่ายทั่วประเทศวันนี้สุต้องลาคุณผู้ฟังไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
ใครที่สอนให้เรายิ้มสู้ ได้เรียนได้รู้ความพอดี ได้ภาคภูมิใจ ในสิ่งที่เรามี อยู่ดีกินดีเรื่อยมา ใครที่เป็นร่มโพร่มใส เข้าใจและเข้าถึงพัฒนา ปิดทองข้างหลัง องค์พระปฏิมา จะเหนื่อยจะล้าไม่เคยท้อใจ นี่คือปณิธานที่หานมุ่ง ไม้พดุงยุติธรรมอันสดใส เราต่างก็รู้ กันอยู่แก่ใจ จะมีใครรักเราได้เท่านี้ นี่คือในหลวงในดวงใจ ที่ทำให้เราคนไทยยิ้มได้อย่างวันนี้ เย็นศิราพระบริบาลใต้ร่มพระบารมี ไม่มีคำใดจะตรงกับใจยิ่งกว่านี้ เรารักในหลวง พ่อคือแก้วตาขวัญใจ จะเทิดจะทูลไว้เนื้อชีวัน พ่อเป็นดังแสงเทียน ในดวงใจนิรันดร์ และยังคงเป็นมิ่งขวัญตลอดไป นี่คือปณิธานที่หานมุ่ง ไม้พดุงยุติธรรมอันสดใส เราต่างก็รู้ กันอยู่แก่ใจ จะมีใครรักเราได้เท่านี้ นี่คือในหลวงในดวงใจ ที่ทำให้เราคนไทยยิ้มได้อย่างวันนี้ เย็นศิราพระบริบาลใต้ร่มพระบารมี ไม่มีคำใดจะตรงกับใจยิ่งกว่านี้ เรารักในหลวง นี่คือในหลวง ในดวงใจ ที่ทำให้เราคนไทยยิ้มได้อย่างวันนี้ เย็นศิราพระบริบาลใต้ร่มพระบารมี ไม่มีคำใดจะตรงกับใจยิ่งกว่านี้ นี่คือในหลวง ในดวงใจ ที่ทำให้เราคนไทยยิ้มได้อย่างวันนี้ เย็นศิราพระบริบาลใต้ร่มพระบารมี ไม่มีคำใดจะตรงกับใจยิ่งกว่านี้ เรารักในหลวง คนไทยรักในหลวง